ใครกำลังจะไปเที่ยวจีนแล้วคิดว่าจะเอาเงินไปใช้ยังไงดี วันนี้นะเราจะมาบอกเลยว่าตอนเราไปเที่ยวจีนเนี่ยเราเอาเงินไปยังไงนะคะ ก็คือเรามีการแลกเงินสดไปบางส่วน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเงินจะอยู่ในบัตร SCB Planet ค่ะ จริงๆมันก็มีหลายยี่ห้อเนอะแบบจะมีทั้งของแบบ KTB มีของ SCB อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็แล้วแต่คนที่ว่าคุณใช้อะไรอยู่เนอะซึ่งประเทศจีนอ่ะเขาก็ คนส่วนใหญ่เขาจะใช้ผ่านแบบ WeChat Pay ไม่ก็ Alipay เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยถือเงินสดกันเท่าไหร่ แต่ว่าเงินสดอ่ะก็ควรเอาไปเหมือนกันก็จำเป็นเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะเราก็มีปัญหาเน็ตปัญหาอะไรบ้าง คือตอนนั้นอ่ะเราเอาบัตร SCB ไปแล้วก็ เราก็แลกเหมือนเอาเงินใส่ใน wallet ของเขาไว้ ก็มีการแลกไปบางส่วน ทีเนี้ย จะบอกว่า ข้อดีของมันอ่ะก็คือ ส่วนใหญ่อ่ะเราไม่เคยใช้ผ่านบัตร SCB เลยเว้ย เพราะว่าเราอ่ะ เราว่ามันแบบมันยุ่งยากเพราะบางที่อ่ะเขาไม่รับบัตรนะเว้ยแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบเขาจะเอาบัตรเราไปรูดยังไง ซึ่งเราอ่ะจะทำวิธีที่ว่าเราต้องอ่ะใช้ Alipay ก็คือเราอ่ะจะมีการเชื่อมบัตรตัวเนี้ยเข้ากับแอปAlipay ใช่ปะแล้วเวลาจ่ายตังค์อ่ะเราก็กดจ่ายตังค์ซึ่งวิธีการอ่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรทุกคนก็สามารถแบบถ้าเกิดทุกคนเคยแบบสมัครอะไรทั่วๆไปอ่ะคือก็สามารถทำได้มันแค่สมัครแล้วก็แบบผูกบัตรอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะบอกว่า พอเราผูก Alipay เสร็จอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ทุกที่เลย ก็แค่กดให้เขาสแกน QR หรือไม่ก็สแกน QR เขาทีเนี้ยแต่มันมีข้ออยู่อย่างหนึ่งเว้ยที่แบบ เราแบบไม่ค่อยเราก็แบบค่อนข้างงงกับมัน เพราะว่าคือเราอะแลกเงินไปแล้วเราก็แบบไม่ได้คิดหรอกว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ว่ารู้ว่ามีเงินจำนวนหนึ่งอยู่ในบัตรนั้น เสร็จแล้วเราก็ ไปซื้อของที่ดิสนีย์แลนด์เว้ยแล้วพอเราไปติดบัตรอะไรเงี้ยแล้วเราไปเช็ค transaction ที่เราใช้ไปดูอะปรากฏว่าเราไปเจอว่าเงินเราจริงๆในนั้นอะเราแลกไปไม่พอ แต่ว่า ตัวแอปพลิเคชันอะมันทำการแบบ convert เงินให้เราเอง แล้วก็แบบกลายมาเป็นหยวนแล้วก็จ่ายเงินไปเองได้เลย คือตรงนี้มันก็สะดวกเนอะแต่ว่าข้อเสียอาจจะเป็นว่าเราอะไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกที่ที่มันทำอย่างนี้ได้นะ เพราะว่าหลังจากนั้นอะเราไปซื้อของตอนเช้าของกินตอนเช้าแบบเป็นร้านแบบทั่วๆไปแบบร้านบ้านๆที่เขารับจ่ายเงินทั่วไปอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็ไปซื้อปรากฏว่าเราอะไปยืนกดจ่ายเงินนานมากแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเราจ่ายไม่ได้วะเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยปรากฏเราก็เปิดดูในแอปแล้วเราก็แบบว่าอ้าว หรือว่าถ้าเราไม่มีเงินมันก็เลยไม่แลกให้อัตโนมัติวะซึ่งเท่าที่เราเข้าใจนะก็คือมันสามารถแลกเงินให้เราอัตโนมัติได้ให้เป็นร้านใหญ่ๆ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านทั่วๆไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องกดแลกเงินเตรียมไว้ในบัตรเอง ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็ไม่รู้แล้วก็แบบไปยืนแบบยืนทำอยู่นานมาก แล้วก็มีอะไรอีก คือถ้าเราใช้จ่ายที่นั่นอะ200หยวนจะโดนชาร์จ 3% เออ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบเลขอะไรที่ใหญ่มาก คือถ้าเกิดเราซื้อสัก200หยวนใช่ป่ะ 3%มันก็แค่แบบเท่าไหร่อะ ประมาณ6หยวน ก็ 6 5 30 ประมาณ 30 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดยังไงมันก็สะดวกดีเนาะแบบไม่ได้ยากขนาดนั้น หรือว่าบางทีถ้าเราสามารถแบบแบ่งจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำได้ แล้วก็อ๋อมีอีกข้อหนึ่งคืออันเนี้ยเราปกติอะคนจีนเขาก็ transfer เงินผ่านแอป Alipay อะไรอย่างงี้ได้เนาะแต่ว่าบัตรเนี้ยพอเรามีเงินข้างในอะเราไม่สามารถที่จะแบบ transfer ไปให้เพื่อนได้เนาะต้องเป็นการใช้จ่ายเงินเท่านั้น เพราะว่ามันจะขึ้นเหมือนกับเป็น international card แล้วก็แบบไม่สามารถที่จะ transfer ไปไหนได้ แล้วก็เราใช้เงินซื้อตั๋วดิสนีย์แลนด์จากที่ประเทศไทย คือเราอะซื้อไปก่อนก่อนไปถึง แต่ว่าเราอะไม่สามารถจะจ่ายเงิน อันนี้เราก็โทรไปหาพนักงานเขาแบบทาง SCB ว่าแบบ เอ้ยทำไมเราถึงจ่ายเงินซื้อแบบผ่านเว็บไซต์ไม่ได้ เขาก็บอกว่า เออ ถ้าเป็นดิสนีย์แลนด์ไม่สามารถซื้อได้นะคะ แล้วก็แบบ แต่เราเนี่ยเราไม่แน่ใจจริงว่าถึงซื้อไม่ได้ เขาบอกว่ามันซื้อไม่ได้ ก็คือไม่ได้ สำหรับเงินสดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราบอกเขาว่าเราเป็นคนต่างชาติเขาก็รับเงินสดนะ ถ้าเป็นคนจีนอะไรเงี้ยเขาจะไม่ใช้เงินสด แล้วเขาก็จะไม่ค่อยอยากรับเงินสดจากคนจีนด้วย แต่พอเป็นเราเป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ เอ้ย เอองั้นก็แบบเออรับรับแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น ก็ถ้าเกิดใครอยากไปจีนแนะนำว่าต้องติดเงินสดไปด้วย แล้วก็เตรียมเงินไปในการ์ดแลกเงินให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งอย่าลืมทำเชื่อมกับแอป Alipay เพราะว่าจะได้สะดวกในการใช้จ่ายค่ะ